สวัสดีครับ STEEL Review นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวหัวชาร์จเร็วนะครับผมของ Baseus นะครับ เป็นหัวชาร์จเร็วแบบ สามสิบ วัตต์ที่กำลังได้รับความนิยมนะครับผม ซึ่งเหมาะสมกับ iPhone นะครับ Samsung Huawei แล้วก็ Xiaomi นะครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม แต่ก่อนจะไปรับชมนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง STEEL Review นะครับผม อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับผม อ่ะอันนี้ก็เป็นกล่องของเขานะครับ อ่ะผมก็ใช้มาสักประมาณ สอง อาทิตย์แล้วนะครับผม อ่า อันนี้ก็เป็นกล่องนะฮะทั่วๆไปนะครับผม โอเค เรามาเปิดกันดูนะครับ อ่า นะครับผม ภายในกล่องนะครับ ก็จะมีแบบนี้นะครับผม ปรึบนะฮะ ก็จะมีอะไรบ้างเอ่ย ก็จะเป็นพวกคู่มือนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นกล่องนะฮะ อ่า นี่เอาออกมาแล้วนะครับผม อ่า เดี๋ยวมาดูกัน ที่ข้างบนนะครับผมก็จะมีช่องเสียบชาร์จแบบ ยู เอส บี นะครับผม สอง ช่องแบบนี้นะครับ ตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นช่องเสียบชาร์จแบบ Type C นะครับ อ่า ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นขานะครับผม ขาเขาจะแข็งแรงนะครับ ไม่หักง่ายนะครับผม มา นี่นะฮะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นรอบข้างนะครับ ก็จะมีห่อพลาสติกมาด้วยนะครับผม พลาสติกใสแบบนี้นะครับ โอเค ก็จะมีสกรีนคำว่า สามสิบ วัตต์แบบนี้นะครับผม อ่า โอเค เดี๋ยวมาดูสเปคอื่นๆกันบ้างนะครับผมว่ารองรับอะไรบ้างนะครับผม สำหรับเจ้าหัวชาร์จของ Baseus รุ่นนี้นะครับผมรองรับเทคโนโลยีนะครับ คิว ซี สี่จุดศูนย์ คิว ซี สามจุดศูนย์ พี ดี สามจุดศูนย์ Huawei Super Charge แล้วก็ เอฟ ซี พี นะครับผม สำหรับหัวชาร์จรุ่นนี้นะครับผมรองรับมือถือรุ่นอะไรบ้างนะครับผมในกลุ่มของ iPhone นะครับก็มี iPhone สิบสาม iPhone สิบสอง iPhone สิบเอ็ด นะครับ เอ็กซ์ เอส แปด แปด Plus นะครับ แล้วก็ MacBook Pro ด้วยนะครับผม ส่วนในกลุ่มของ Samsung นะครับก็จะมี เอส ยี่สิบ เอส สิบ Note สิบ นะครับ เก้า เอส เก้า เอส เก้า Plus เอส แปด Note แปด Plus เอส แปด เอส เจ็ด แอล จี จี หก วี ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ชาร์จเร็วนะครับผม Super Charge Huawei Mate ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบ Pro พี ยี่สิบ พี ยี่สิบ Lite Plus พี เก้า พี สิบ แล้วก็ Plus นะครับผม สำหรับระยะเวลาในการชาร์จนะครับผมใช้ระยะเวลาเพียง สามสิบ นาทีนะครับผมจะได้ความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าต่อมานะครับผมเดี๋ยวผมจะมาเสียบชาร์จแบตให้ดูนะครับผมสำหรับเจ้าหัวชาร์จรุ่น สามสิบ วัตต์รุ่นนี้นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะใช้นะครับผมมือถือนะครับ iPhone แปด Plus นะครับผมในการรีวิวนะครับผมแล้วก็จะนำสายชาร์จเร็วมาด้วยนะครับผมซึ่งเป็นสายชาร์จของ iPhone นะครับผมอันนี้เป็นสายชาร์จแท้เลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวก็มาเสียบเข้าไปนะครับผมที่ปลั๊กไฟที่บ้านของเรานะครับ แล้วก็กดปุ่มเปิดไฟนะครับตอนนี้นะฮะเสร็จแล้วผมก็นำเจ้าสายชาร์จนะครับผมเป็นแบบ Type C นะครับผมหัวก็เป็นแบบ Lightning นั่นเองนะครับผมก็เสียบเข้าไปนะครับ ที่ช่องเสียบ Type C ปึ๊บแบบนี้นะครับผมอ่ะเสียบแล้วนะต่อมานะครับผมก็จะเอามาเสียบชาร์จนะครับที่มือถือนะครับผม ปึ๊บ อ่า ตอนนี้ก็ แบตเตอรี่ก็เข้ามาแล้วนะครับผม นี่นะครับ สัญญาณไม่มีหลุดนะครับผม อ่า ตอนนี้ก็เสียบไว้เลยแล้วกันนะครับผม อ่ะ โอเคครับ สัญญาณก็ไม่มีหลุดนะครับผม ไม่มีแบบวึ้งวึ้งวึ้งอะไรพวกนี้นะครับผม ตอนนี้ก็ กำลังชาร์จแบตอยู่นะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ และสำหรับท่านใดนะครับผมที่สนใจจะสั่งซื้อ หรือว่าต้องการดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถจะกดเข้าไปดูที่ลิงก์ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์แรกนะครับ สามารถที่จะกดเข้าไปดู หรือถ้าสนใจสั่งซื้อนะครับ ก็สามารถที่จะกดสั่งซื้อได้เลยนะครับผม ซึ่งมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม และถ้าหากท่านใดนะครับ มีคำถามตรงไหนนะครับ สามารถพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามนะครับผม กดไลค์ กดแชร์ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง STEEL Review นะครับ ขอบคุณครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ